ไปวัดแตแล้ไปวัดไม่ใช่ไม่อยากว่โดนแล้วมาเลยน้

กมกินมีกรดิกินอะไกันเุ่หายจานนไปกินไหมโอ้ยเจ้าสิกินอีอเตมมันกินแต่วยค่ะออเจาวยค่ะอยากกินหันนะจริง็ม่กินหันข้าหลุดลายเนาะขันโมอันเดเงขนมมีเมียมือน ก็ปล่อยป้าปล่อยเต่าเลยก็เถะเลนนัพนนกระส่างนี่เลยพนันกระส่างนี่เลามาเห็นมาหาเพื่นบอมีจะมีอาจารย์มาดูเลยไม่ใชไหนเคยมีอาจารย์หรือมาไหวแล้วเมื่ออะไอะไเออาใจเลยมาไหวแล้วก็เมื่อล่ต้องมีอาจารย์นะต้องมายนใคาคืออาจกันหาแล้ว

ถึงแล้วคิว nhau อยู่มาวัดมหาโชคเนาะมาถึงวัดไหว้ขอพรก่อนกลับไทยกลับกรุงเทพ 哪的方案？好的好的 บเวนเป็นปีบนาสังบ่ลูงโบเวนเป็นปีบนาสังเนอะะเด้อลูกิได้สี่ร้อยล้านในเิม้่อล้านในเมื่อไทยเลยเออนักที่นที

คำเทาเมืองจะบปอนแก๊งจักรวัลเขตอาสาดูคอยบุญขับบุญสูบุญอยู่บุญจองสับชินเงินทองให้รังมากขึ้นน้ำเดอ้อนาบานาสาวเดอ้อก็่อยเดอ้อคอยพกเจ้าไปจกลงคำคอยไปจำลงเงินคอยไซคือดาวขาวคือเดือนลำลยุยลำรวยเดอ้อก็ะลยเดอ้ออาสาดู